โอ้โห สปินเนอร์ แต่มันก็เริ่มน่าจะเบื่อเนาะก็หมุนๆอยู่อย่างนี้ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยครับ แต่วันนี้ครับผมมีของเล่นชิ้นใหม่ล่าสุดอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆครับ ได้รับการสนับสนุนจาก Banggood เหมือนเดิมครับ เว็บไซต์คู่บ้านคู่เรือนของช่องผมครับเขาส่งของมาให้ผมแล้วบอกว่ามันคืออีกระดับหนึ่งของสปินเนอร์ครับเรียกได้ว่าเป็นสปินเนอร์ที่อัปเกรดขึ้นมาวิวัฒนาการมาให้เทพขึ้นให้เฟี้ยวขึ้นครับโอ้โห ฮ่าฮ่า Infinity นี่ครับ FLYNOVA ครับ คือเขาบอกผมมาว่าเขาส่งอะไรมาให้ผมแต่ผมยังไม่ได้แกะเลยครับ นี่เพิ่งได้ของมาสดๆร้อนๆเลยครับ อยู่ในกล่องอย่างดีเลยครับหมดนะครับ ผมจะมาแกะพร้อมกับเพื่อนๆเลยครับ ได้เห็นไปพร้อมกันเลยนะครับ ชื่อบอกชื่ออ่ะชื่อของของก็บอกอยู่นะครับว่ามันคือประมาณว่า flying spinner นั่นแปลว่าสปินเนอร์ที่สามารถบินได้ครับโอ้ย เออยังไงฟังแค่นี้ก็อยากเห็นแล้วใช่ไหมครับ มาเรามาแกะดูกันดีกว่าครับว่ามันหน้าตาเป็นยังไงและเล่นยังไงครับอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะมาดูกันเลยครับ นี่ครับ ชื่อจริงๆอย่างเป็นทางการของมันครับคือ FLYNOVA นะครับ ตรงนี้เขาแนะนำให้อายุ แปด ขวบขึ้นไปนะครับ เพราะมันอาจจะมีชิ้นส่วนที่เป็นอันตรายได้ถ้าเกิดเด็กเล็กเกินไปเล่นนะครับ มาดูรอบตัวก่อนด้านนี้ FLYNOVA FLYNOVA เอา FLYNOVA รอบด้านเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นวิธีการเอามาปิดทับไว้อีก <laughs> จะเป็นเหมือนวิธีการใช้งานนะ ประมาณว่าเนี่ยชาร์จแบตประมาณ ยี่สิบ วินาที แล้วก็อะไรไม่รู้บังหมดเลย ตรงนี้ข้างล่างนี่เขาเขียนประมาณว่า เวลาในการชาร์จจะแตกต่างกันครับว่าเราชาร์จตรงไหนชาร์จในคอมพิวเตอร์หรือว่าชาร์จไฟบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เวลาที่เล่นครับก็แตกต่างกันแล้วแต่ว่าเราเล่นมากเล่นน้อยเล่นต่อเนื่องอะไรอย่างนี้นะครับบอกทำไมเนี่ยโอ้โหอ่าตรงนี้ดูข้อมูลด้านหลังก่อนนะครับในหนึ่งกล่องนะครับก็จะมี FLYNOVA หนึ่งตัวสาย ยู เอส บี แล้วก็คู่มือนั่นเองนะครับแบตเตอรี่หนึ่งร้อยมิลลิแอมป์ครับโอ้โหน้อยอย่างนั้น weight gross หกสิบ กรัมเน็ตยี่สิบ กรัมอ้าวคืออะไรครับเออไม่รู้เหมือนกันอ่านะแล้วก็สีจะเป็นสีน้ำเงินนะครับมาวันนี้มาทีนี้เรามาเปิดกันดูเลยครับสัมผัสแรกของ FLYNOVA หรือสปินเนอร์ที่บินได้มาดูกันนะครับหนึ่ง สองสาม ว้าวอือหือหมดยังของอ่ะมาแล้วครับหนึ่งกล่องโอ้ไหนหยิบมาดูก่อนเลยดิ นี่อ่าใช่ครับในหนึ่งกล่องมีสามอย่างนี้เลยครับนี่คือตัว FLYNOVA ของเรานะครับอันนี้ ยู เอส บี แล้วก็คู่มือนะครับเดี๋ยวค่อยไปศึกษานะคู่มือขั้นแรกเราดูที่ตัวของเรากันก่อนครับนี่โอ้โห สุดยอดเลยครับและการเล่นแบบสปินเนอร์ก็ต้องจับอย่างนี้ใช่ไหมอ่าโอ้นี่ไงเออเฮ้ยสปินเนอร์จริงครับนี่อ่า แต่ทีนี้ครับแล้วมันจะ flying ยังไงครับเนี่ยเพื่อนมองข้างในมีใบพัดอยู่เห็นไหมครับมันต้องบินได้แน่นอนครับแต่มันจะบินยังไงอะ ยังไงเนี่ย ทำไงอ่ะอ๋อนี่ช่องเสียบสายชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อ่าอ๋อนี่ up นี่แปลว่าเอาด้านนี้ขึ้นนะแล้วก็นี่ปุ่มเปิดปิดนะลองเปิดดูนะให้เปิดมันบินเลยไหมอ่ะ ลองดูนะมันจะเปิดแล้วบินหนีไปแหล่งงามไส้เลยนะครับ อ่านี่โอ้มีไฟครับเอามีไฟแล้วไงอ่ะเอา แล้วจะทำไงให้มันติดอ่ะ เฮ้ยโอ้ ว้าว นี่ดูครับ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันจะบินยังไงอ่ะคือถ้าปล่อยมันก็บินเลยอย่างนี้เหรอ ลองปล่อยดูนะ เอ้า ไหนอ่ะ เออมันแบบบินบินเจ๊กๆกระโดดกระโดดไปแล้วไปแล้ว เอ้าอ้าว ว้าวอะไรครับเนี่ยเฮ้ยมันคืออะไรครับเอ๊ะงงตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าแบตเตอรี่เขามีมาเยอะหรือเปล่านะเรามาชาร์จกันก่อนเลยนะครับเวลาชาร์จนะครับก็แค่เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับและอีกด้านหนึ่งมันเป็นหัว ยู เอส บี แล้วจะต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเราหรือไม่ก็เอามาเสียบกับปลั๊กไฟอย่างนี้เสียบกับไฟบ้านอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ใครถนัดแบบไหนนะครับจัดไปเลยนะครับนี่นะพอเวลาเสียบชาร์จต้องมีไฟแดงๆขึ้นอย่างนี้นะครับอ่าถ้าอย่างนี้ถึงจะได้นะโอเคงั้นก็ปล่อยชาร์จไปแล้วกันเดี๋ยวผมดูคู่มือแป๊บหนึ่งนะครับจะได้เล่นเป็นเนาะอ่ะมาก่อนที่จะเริ่มเล่นลองมาศึกษาก่อนครับจะได้เล่นเป็นนะครับอันดับแรกนะครับเขาก็บอกว่าชาร์จได้ทุกที่เลยจะชาร์จตรงไหนชาร์จไปเลยครับแล้วก็ให้ปิดประตูหน้าต่างให้ดีครับไม่งั้นมันออกเนาะแล้วก็พัดลมอย่าโดนพัดลมด้วยแสดงว่ามันเบามากจริงนะเมื่อกี้ถือนี่คือเบามากๆมันก็เลยไม่น่าจะโดนพัดลมได้นะครับไม่งั้นปลิวนะครับวิธีเริ่มต้นเล่นก็จับเหมือนสปินเนอร์เลยนะครับก็คือจับหัวจับหางนะครับนี่ด้านหัวนี่ด้านหางครับจับแบบนี้ครับใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งครับให้เราหมุนปุ๊บมันก็จะเป็นสตาร์ทเครื่องเหมือนเมื่อกี้อ๋อหมุนเพื่อสตาร์ทเครื่องเหรอเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้นะหมุน อ๋อใช่ครับหมุนเพื่อสตาร์ทเครื่องจริงๆครับแล้วเราจะหยุดอ่ะ เดี๋ยวมันหมุนตรงนี้ถ้าจะหยุดหยุดไงอ่ะ โอ้ตรงนี้ลมครับนี่ด้านล่างลมอ๋อคล้ายๆว่ามันใช้ลมแบบพยุงตัวขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก่อนแล้วถ้าจะหยุดอ่ะ อ่าอย่างนี้เขาไม่ได้บอกด้วยเนี่ยว่าหยุดยังไงนะครับเอางามไส้ หยุดไงอ่ะ อ้าวหยุดไม่ได้งามไส้แล้วครับอ่ะหยุดได้แล้วครับคือมันหยุดเพราะมันกระแทกครับคือปาไปมันกระแทกรู้สึกมันก็หยุดอย่างนี้ครับเอองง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 เขาไม่ได้บอกแล้วว่าหยุดยังไงวะแต่วิธีการเล่นครับก็คือนี่ปาไปครับฟื้นมันจะหมุนกลับมาครับปาไปฟื้นมันจะหมุนกลับมาเหมือนบูมเมอแรงอ่ะพูดง่ายๆอันนี้เรียกว่าเป็นบูมเมอแรงดีกว่าอย่าเรียกว่า flying spinner เลย flying spinner คือบินไปใช่ไหมครับอันนี้เป็นบูมเมอแรงครับปาไปแล้วกลับมาครับอ๋อ นี่ก็เป็นบูมเมอแรงสปินเนอร์ดีกว่านะครับนี่ เออเอาชื่อนี้เอาชื่อคลิปชื่อนี้ครับบูมเมอแรงสปินเนอร์ครับตอนแรกกะจะใช้ชื่อว่า flying spinner ครับ spinner บินอย่างนี้ไม่เอาดีกว่าเอาเป็นบูมเมอแรงสปินเนอร์ครับนี่ยี่ห้อ FLYNOVA แล้วกันเนาะอ่าโอเคทีนี้แหละถึงเวลามาทดลองเล่นจริงๆแล้วครับเรามาศึกษาและลองเล่นดูครับว่ามันต้องใช้งานอะไรยังไงเนี่ยทำไม่เป็นเลยเนี่ยเล่นมาหลายรอบแล้วเนี่ยครับมามาดูกันอ่ะเรามาลองเล่นกันดูเลยครับมาเดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนนะ ถ้ามันถูกต้องสวยงามแบบผมต้องปาไปแล้วมันต้องโค้งกลับมาแล้วผมก็ต้องจับรับท่าเดินอย่างนี้เหมือนสปินเนอร์เหมือนเวลาโยนสปินเนอร์เล่นกันอย่างนั้นนั่นแหละครับแต่นี่คือเล่นคนเดียวไงอ่าลองดูนะครับ อ่าเอามันหมุนไปด้านนี้ผมหมุนผิดด้านอ่ะลองดูนะปาไปมันจะกลับมาไหม เฮ้ย วู้กลับมาจริงเห็นไหมคือเมื่อกี้ปาไปปุ๊บมันนิดนึงแล้วมันก็กลับมาเฮ้ยเฮ้ยทำได้จริงครับเฮ้ยเจ๋วเจ๋วเจ๋วแต่ทีนี้คือพอปากลับมาเราต้องมีสติแล้วก็รับจับกลับไปตรงนี้อีกทีไงเราจับอื่นไม่ได้เลยพอจับอื่นปุ๊บมันหยุดเลยเมื่อกี้เห็นไหมโอ้โหเอาไหม ดูนะ โอ้โอ้โอ้ ยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หยุดไปต่อได้อ่ามาไหม โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยเอายังไม่หยุดอีกโอ้เราไม่ทนจริงๆต้องจับให้ได้ต้องจับให้ได้ ว้าวเป็นไงนี่อ่ะเดี๋ยวดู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  โอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย เออโอเคโอเค โอ้ ว้าว โอ้หยุดจนได้โอ้ เห็นกันไหมครับ ว้ายตัวไปแล้วพอดับเครื่องก่อน โอ้โหดูจากการเล่นอย่างนี้บอกเลยว่าของชิ้นนี้อายุสั้นแน่เลยครับ เออแต่ไม่ใช่อย่างนั้นครับนี่ดูดีๆครับส่วนที่เป็นการทำงานของเขาคือใบพัดด้านในนี้เห็นไหมครับส่วนด้านนอกนี้เป็นแค่พลาสติกบางๆที่เอาไว้ป้องกันเฉยๆครับนั่นแปลว่าทุกครั้งที่มันกระแทกหรือล้มอะไรอ่ะมันโดนแค่พลาสติกด้านนอกตรงนี้เท่านั้นครับส่วนใบพัดและมอเตอร์ข้างในไม่มีความเสียหายครับแน่นอนนะครับว่าของชิ้นนี้มันไม่ใช่ของที่ราคาถูกมากขนาดนั้นคือราคาประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับเขาก็ต้องทำมา safety พอสมควรให้เราใช้ได้นานพอสมควรให้คุ้มค่ากับราคาของเขาอะนะครับถามว่าสนุกไหมเฮ้ยสนุกนะชอบนะเพราะถ้าเกิดเป็นแบบสมัยก่อนที่เราเล่นสปินเนอร์อย่างนี้ใช่ไหมครับอ่ะเราเล่นอย่างมากได้แค่โยน แล้วก็รับเอ๊ะ พังเลย ไม่ได้เล่นนานฮะเหล็กหลุดออกมาเลยสปินเนอร์เรา ไม่เป็นไรต่อกลับได้อันนี้สปินเนอร์ตัวแพงเออ นี่อ่าเออนั่นแหละจะเป็นสมัยก่อนแล้วก็คือโยนแล้วก็รับเองอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะแต่อันนี้ครับมันบินครับมันบินไปแอะแล้วค่อยกลับมาครับซึ่งตรงเนี้ยผมยังไม่แน่ใจวิธีการปานะครับผมลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Banggood นะครับตรงรายละเอียดของสินค้าเขามีวิธีการปาบอกให้เล็กน้อยครับว่าแบบปาเฉียงขึ้นสามสิบปาเฉียงลงสามสิบจะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือว่าปาแนวตรงหรือว่าแบบปล่อยอะไรอย่างนี้เออมันหลายแบบต้องลองดูครับตรงเนี้ยผมบอกนะครับว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของเราครับเราต้องลองเล่นดูเองครับแล้วเราจะเข้าใจครับเมื่อกี้เราอ่านอย่างเงี้ยอ๋อโอเคปาเฉียงขึ้นปุ๊บมันจะทำให้บินไปแล้วกลับเร็วอะไรอย่างนี้ปาเฉียงลงจะเป็นการแบบสไลด์บูทอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพออ่านเสร็จก็เออเออเออโอเคแต่ตอนเล่นจริงมันคนละเรื่องไงเพราะฉะนั้นเราต้องลองเล่นด้วยตัวเองครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเวลาฝึกเล่นเพื่อจับทางของมันให้ได้ก่อนนะครับปาขึ้นปาลงปาแรงปาเบายังไงแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่ามันต้องใช้วิธีไหนเล่นแบบไหนครับเพื่อนๆจะได้ซื้อไปแล้วเล่นได้เลยนี่อ่ะขอเวลาฝึกซ้อมแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเค ตรงนี้คือผมพอจะจับทางได้แล้วครับวิธีการเล่นถ้าจะให้มันไปแล้วกลับนะง่ายๆเลยนะครับจับแล้วดันไปข้างหน้าตรงๆเบาๆครับมันจะออกมาลักษณะนี้ครับผมสมมติให้ดูนะปุ๊บมันจะวีบไปแล้วก็กลับครับเมื่อกี้ตอนภาพทำแบบน่าจะไม่เห็นนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเล็กมากแล้วภาพทำแบบมันเร็วมันอาจจะมองไม่เห็นนะผมคิดว่านะผมพยายามมากหลายครั้งที่จะปาออกซ้ายออกขวาปาเฉียงขึ้นเฉียงลงครับเฉียงขึ้นครับไปเลยครับก็ไปเฉียงลงก็เหมือนกันครับพอปาเฉียงลงก็ไป ผมพยายามปาแบบเหวี่ยงอย่างเงี้ยก็เหมือนกันครับพอเหวี่ยงไปเสร็จปุ๊บไปเลยเหวี่ยงไปอีกทางเหมือนกันเหวี่ยงไปทางปุ๊บมันก็ไปเลยเหมือนกันซึ่งแบบอ้าวสรุปยังไงกันแน่เนี่ยสรุปว่าก็ต้องปาตรงอย่างเดียวเหรอเออไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าที่ผมลองเล่นดูได้ประมาณนี้นะครับอ่ะคือเดี๋ยวปาไปตรงๆเนี่ยมันกลับมาเองเดี๋ยวดูนะครับ เฮ้ย อ้าวแบตหมดซะแล้ว อ่าแสดงว่าชาร์จแบตทีหนึ่งถ้าเล่นแบบต่อเนื่องเมื่อกี้นะเล่นได้อยู่ที่ประมาณสิบห้านาทีครับแล้วก็ชาร์จแบตก็สิบห้านาทีเช่นกันเนี่ยตอนนี้คือแบตหมดแล้วเนี่ยเอาใหม่นะ ดู อ่าหมดแล้วครับเรียบร้อยจบงั้นเดี๋ยวค่อยมาต่อชาร์จแบตก่อนแป๊บนึงนะ
Three hundred forty-six minutes later.
อ่ามาตรงนี้นะครับเมื่อกี้ตอนที่ผมทิ้งชาร์จแบตไว้ผมไปศึกษาเพิ่มเติมครับรู้แล้วครับรู้วิธีการเล่นแบบถูกต้องตามหลักการของเขาแล้วครับเดี๋ยวผมสอนให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับอ่าขั้นแรกนะครับถ้าเราจะปาแบบให้ปาไปเลยไม่กลับมานะครับให้เราเฉียงลงครับเฉียงลงประมาณสามสิบองศาได้ครับถือจับเฉียงลงอย่างนี้ครับแล้วปาไปข้างหน้าครับมันจะพุ่งไปเลยครับมันจะไม่กลับมาครับอันนี้เหมือนเหมาะสำหรับการเล่นกับเพื่อนนะครับก็คือเราปาสูงหน่อยแต่ว่าเราเฉียงลงตอนปาก็คือเราปาไปอย่างนี้ให้เพื่อนไปรับข้างหน้าอย่างนี้นะครับแต่ถ้าอยากจะให้มันหมุนกลับมาครับให้เฉียงขึ้นนิดนึงประมาณสามสิบองศาเช่นกันครับปาไปฟืบมันก็จะวื้อแล้วก็กลับมาอ่า ครับส่วนเวลาจะหยุดนะครับให้เราหงายขึ้นมาแล้วก็จับได้เลยมันจะหยุดครับอ่าอันนี้คือผมดูวิธีการเล่นจากเว็บต่างประเทศมานะครับต้องลองดูกันว่าทำได้แบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับมาลองดูกันครับแบบพร้อม อ่าอันดับแรกครับถ้าเราจะปาไปเลยนะครับให้เฉียงลงแล้วปาดูนะครับอ่ะเฉียงลงนี้แล้วปาไปข้างหน้า เห็นนะมันไปเลยอ่า อันนี้คือมันไม่กลับมาเห็นไหมครับอ่าทีนี้ถ้าอยากจะให้ปลากลับครับต้องเฉียงขึ้นนิดนึงอย่างนี้ดูนะ อ๋อเห็นไหมตามนั้นครับเป๊ะเราปลาเฉียงขึ้นอย่างนี้แล้วปาไปครับ โอ้ยโอ้ยนี่แหละแต่ก็ยังมีปัญหาตรงการจับเนี่ยจับยากแล้วก็ที่บอกครับถ้าหยุดครับให้เราเอียงขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็จับหยุดได้เลยครับ มันก็จะจับเองเห็นไหมอ่า แล้วก็ปิดเครื่องกึ๊บประมาณนี้อ่าเอาแค่นี้นะครับพื้นฐานง่ายๆปาตรงไปเลยปากลับและหยุดเครื่องแค่นั้นครับแล้วก็มีจุดหนึ่งที่ผมพบเจอก็คือเวลาเล่นอย่าพยายามไปโดนฝุ่นนะครับคือเมื่อกี้ผมปาเล่นไปปุ๊บมันดันไปเข้าในซอกที่เป็นฝุ่นครับหยิบขึ้นมาพระเจ้าช่วยกล้วยทอดปิ้งย่างครับฝุ่นแบบ เต็มไปหมดเลยซึ่งผมกลัวว่าฝุ่นจะเข้าไปโดนข้างในมอเตอร์แล้วมันจะไปพันข้างในมันจะมีปัญหาในอนาคตได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเล่นดูดีๆครับอย่าพยายามปาไปตรงแบบฝุ่นหรือว่าตรงซอกต้องระวังนิดหนึ่งนะครับแต่ณตอนนี้ของผมที่เมื่อกี้โดนนิดนึงครับก็พอหยิบออกก็ไม่มีปัญหานะเนี่ยเหมือนตัวข้างในที่เป็นใบพัดเป็นเฟืองอะไรพวกนี้ยังไม่มีฝุ่นติดนะครับเพราะฝุ่นส่วนมากมันติดรอบๆข้างนอกนี้มากกว่าครับยังไงระวังไว้ก่อนดีที่สุดนะครับแต่ถึงว่ามีปัญหาจริงๆก็ไม่มีปัญหาครับเพราะด้านนอกเป็นพลาสติกที่สามารถแกะได้ครับแล้วขันน็อตออกแล้วก็แกะมาซ่อมมาดูแลได้นะครับไม่มีปัญหานะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งตรงนี้มาดูมาดูชอบมากครับอ่านี่นะครับตรงมุมห้องตรงนี้นะถ้าสมมติว่าเราปาไปโดนนะรู้เรื่องเดี๋ยวดูนะมันจะเกิดความหรรษาขึ้นนะครับอ่ะ ดูนะดูนะดูนะ อ้าวจะเร็วอีกเมื่อกี้ตอนแรกที่ผมเล่นครับคือมันจะเด้งอยู่อย่างนั้นที่มุมอ่ะเด้ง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 อยู่อย่างนั้นอ่ะบันเทิงมากครับอ่ะลองดูแบบแบบแบบเบาๆก็ได้นะอ่ะ โอ้โอ้ไปไหนแล้วโอ้ไปรอบห้องเลย เอา หายไม่เหมือนตอนที่เล่นเมื่อกี้เลยอ่ะไปเบาๆปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บ เห็นไหมเห็นไหมไปต่อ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 ลุ้นไปไหนต่อ โอ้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 เดี๋ยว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 โอ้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  เออนั่นแหละเป็นประมาณนี้นะครับแต่การเล่นแบบนี้ไม่แนะนำให้ทำบ่อยนะครับเดี๋ยวพังครับเดี๋ยวตัวพลาสติกที่ป้องกันใบพัดมันจะพังเอาซะนะครับแต่ว่าดูขำๆตลกๆครับเหมือนมันพยายามดิ้นหนีดิ้นหนีอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะอ่ะอย่างนี้นะครับผมคิดอะไรสนุกๆออกนะครับผมชอบ challenge ตัวเองครับเรามาเรามาดูกันดีกว่าครับว่าผมจะสามารถปาแบบบูมเมอแรงคือปาไปแล้วกลับมารับอย่างเงี้ยได้กี่ครั้งครับอ่าเอาแบบติดต่อกันนะก็คือ take เดียวเลยไม่มีตัดต่ออย่างนี้ดีกว่านะลองดูถ้าศูนย์ก็ศูนย์ไปแล้วกันนะ <laughs> มาลองดูกัน มา นั่นไงศูนย์จริงๆด้วยศูนย์เสียหาย ความสนุกของการรับแบบบูมเมอแรงนี้ก็คือตอนที่เรารับกลับมาเนี่ยแหละถ้าเรารับตรงจึ๊บนะมันก็จะหมุนต่อใช่ไหมแต่ถ้าแบบเออไม่ตรงโอเคจับอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะ แล้วก็ไม่เป็นไรแล้วก็จับปุ๊บมันก็จะหมุนต่อได้แต่ถ้าเกิดว่าโดนปลายเกินไปแบบจับแบบบางมากแบบจึ๊บอย่างเงี้ยมันปลิวออกเลยนะแบบ จะตกใจมันจังหวะปลิวไปเดี๋ยวผมลองทำดูนะไม่รู้มันจะปลิวหรือเปล่านะลองดู ถ้าแบบปาไปนะแล้วจับแบบเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นจังหวะยังไงที่มัน ตกใจอะครับเออต้องมีสติครับจับให้ได้แบบนี้ครับ เอ้ยต้องอย่างนี้ครับถึงจะถูกครับโอ้โหปาสิบครั้งจับกลับมาแบบนี้ได้แค่หนึ่งครั้งเองมั้งเนี่ยยากเหมือนกันเนี่ยต้องใช้การฝึกฝนพอสมควรเลยนะครับอ่าเป็นไงเฟี้ยวประหลาดกับบูมเมอแรงสปินเนอร์ของเราครับคือบางทีก็ไม่ต้องบินเสมอไปไงเราสามารถเล่นเป็นเหมือนสปินเนอร์ธรรมดาก็ได้เช่นกันเป็นสปินเนอร์ที่เบามากด้วยนะแต่ว่าด้วยความเบาอย่างนี้มันจะหมุนได้ไม่นาน เห็นนะแป๊บเดียวหยุดแล้วอยากถามหมุนได้ไหมก็หมุนได้ก็คือมันสปินเนอร์แหละนั่งหมุนไปอ่าแต่มันจะหยุดเร็วหน่อยพอหยุดเสร็จก็หมุนใหม่อะไรเงี้ยก็พอได้อยู่เหมือนกันนะครับนั่นแหละถ้าใครสนใจบูมเมอแรงสปินเนอร์หรือชื่อทางการของมันคือ FLYNOVA นะครับลิงก์ที่ใต้วิดีโอของผมครับสั่งซื้อจากเว็บไซต์ Banggood ครับราคาประมาณห้าร้อยกว่าบาทครับคือมันก็ไม่ใช่ของกะโหลกกะลานะก็เลยราคาสูงขึ้นมานิดนึงแต่ในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับกับเทคโนโลยีที่ได้ตรงนี้ผมว่าคุ้มค่านะครับยังไงถ้าสนใจก็ไปสั่งซื้อได้นะครับย้ำอีกครั้งลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะจ๊ะและใน Banggood ไม่ได้มีแค่นี้ครับมีอีกเพียบเลยครับลองเข้าไปหมวดของเล่นดิเพื่อนๆจะออกมาไม่ได้เลยแบบอันนู้นก็อยากได้ก็อยากได้เต็มไปหมดเลยไม่เชื่อลองเข้าไปดูนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับกับการรีวิวของสุดเฟี้ยวของเจ๋งของใหม่ของแปลกของเล่นของขั้นเทพจาก Banggood นะครับและไม่ต้องห่วงนะครับ Banggood เป็นหนึ่งในเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศจีนครับเขามีของเยอะมากครับแล้วเขาพร้อมที่จะส่งของให้ผมเรื่อยๆตลอดเวลาครับนั่นแปลว่าเพื่อนๆจะได้เห็นของเจ๋งๆเฟี้ยวๆแปลกๆใหม่ๆตลอดครับรอติดตามดูนะครับว่าครั้งหน้า Banggood จะส่งอะไรมาให้ผมซึ่งผมก็จะพยายามขอเขาเป็นหมวดหมู่แบบของเล่นหรือว่าของทันสมัยเทคโนโลยีอะไรประมาณนี้ละกันนะครับเพราะผมรู้ว่าเพื่อนๆจะดูผมชอบแบบนี้อ่า โอเคงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับไปเล่นต่อดีกว่าสนุกไปชวนลูกเล่นไปเล่นบนลานหญ้าสนามกว้างๆน่าจะมันนะครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับไปเล่นดีกว่าวู้